ที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยนะคะเราพอที่จะแบ่งสัดส่วนและจะเห็น การเติบโต จากสองปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็จะเห็นว่าตัวเลขเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วถ้าเรามาดูปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกเพราะว่าเรามีโครงการที่จะแล้วเสร็จที่เป็นคอนโดมิเนียมคือ Matrix District ลาดพร้าวเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดตรงนั้นกันเพราะว่าโครงการใหม่เนี้ยจะมีเอ่อ facility ที่เรา provide สำหรับ น้องๆทางเลือกอีกเยอะแยะเลยนะคะโอเคคราวนี้สัดส่วนเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อครึ่งต่อครึ่งเนาะที่ลูกบ้านเมเจอร์เนี่ยจะเลี้ยง น้องๆหลากหลายประเภทกันนะคะ เพราะว่า เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ เนี่ยเวลาลูกบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์อื่นๆเนี่ยก็จะรู้ดีว่า เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ เนี่ยคือ Developer ที่ทำคอนโดมิเนียมที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ คราวนี้เรามาดูสัดส่วนเนาะน้องหมายังเป็นที่หนึ่งเสมอนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้องแมวนี่ก็ประมาณสักน้องแมวนี่ ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอีกหน่อยอาจจะเท่ากันได้เพราะเดี๋ยวนี้คนฮิตเลี้ยงน้องแมวมากเลยมันขี้อ้อนเนาะ ประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วจะเห็นว่าเออจากข้อมูลตรงนี้ของเราก็คืออีก สองเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เป็นทางเลือกไม่ว่าจะเป็นนกกระต่ายปลา อะไรกันกิ้งก่า แมงมุม เนาะล้วนจะมีความน่ารักทั้งสิ้นแต่ว่ามันแตกต่างกันนะคะ โอเคเอ่อ อ่าเราเข้ามาสู่เนื้อหาของวันนี้เนาะว่า Exotic Pet นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยเมเจอร์ให้ สร้างนิยามและให้คำ จำกัดความว่าเราเป็น Major Pet Family Residences เราเปิดกว้างรับน้องหมาน้องแมวนะคะวันนี้เราก็มาต่อยอดจากตรงนั้นนะคะเปิดกว้างที่จะรับน้องๆประเภทอื่นๆที่ให้ความสุข ที่เติมเต็มชีวิตของคนทุกคนนะคะ รูปนี้น่ารักเนอะ มีหลายพันเลยอ่ะมีเม่นด้วย โอเคคราวนี้เรามาเจาะลึกในเทรนด์ของสัตว์ประเภททางเลือกกันดีกว่าเนาะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าคน น้องหมาก็ยังเป็นที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเขาขี้เล่น ซื่อสัตย์ ฉลาดแสนรู้คลายเหงา ทาสแมวไม่เสียงดังน่ารักขี้อ้อน เสียงดังนะแมวไม่ดังหรอ เขาไม่ดังก็ได้อ่าไม่ดังเสียงไม่ดังค่ะคราวนี้เรามา Exotic กันเนาะ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์เนาะแต่ส่วนตัวพูดจากคนที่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 เลี้ยงเขาด้วยก็คือเลี้ยงนก ต้องบอกว่าตอนแรกที่ตัวเองเลี้ยงนกเนี่ยมาจาก ไฟบ้านของคุณพ่อน้องสะใภ้แล้วเขาก็เลี้ยง เราก็แบบชอบเล่นกับเขามากทุกครั้งที่ไปแล้วเขา adorable มากน่ารักขี้ประจบ เราก็ยังไม่ได้เรียนรู้ว่าเขาจะขี้ประจบได้มากขนาดนี้จนกระทั่งเราเอาแฮปปี้เนี่ยที่ตอนนี้เป็น audience นั่งฟังอยู่ด้วยแล้วก็กำลังจะหลับด้วยเพราะยกขาขึ้นข้างหนึ่งแล้ว เวลานกหลับเขาจะยกขาขึ้นหนึ่งข้างอันนี้คือหลับไม่ค่อยสนิทสนิทเมื่อไหร่นี่หัวจะหันไปข้างหลังเลยนี่คือสนิทตอนนี้เธอยังแบบฟังฟังอยู่กับพริบตาด้วย คือเอาเขามาเลี้ยงจริงจริงมีคนบอกเราว่าให้ให้เอามาเลี้ยงตอนโตหน่อยเพราะ